ผมตอนนี้ผมก็อยู่กับเกมเมอร์ เคนะครับ วันนี้เราจะมา แจกเกม ไม่ใช่ <laughs> แจกแมปนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เตรียมกันทุกอย่างพร้อมแล้ว <coughs> นะฮะ แต่ผมทำแค่เฉพาะตัวบ้านแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เฉยๆนะครับผม ไม่ได้แต่งอะไรข้างนอกมากมายนะครับ บอกไว้ก่อนเลยไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะ ผมก็แต่งแค่ ส่วนข้างในแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เตรียมพร้อมไว้ให้ทุกคนไว้สำหรับลุยนะครับ ลุยไปตะลุยแมปนะครับ บริเวณข้างนอกนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะ แค่แต่งตัวบ้านแล้วก็มุมหลังคาประมาณนี้นะ โอเค ปรับโหมดผมจะพาไปดูนะครับ ว่าเตรียมอะไรไว้บ้าง นี่ข้างหน้าข้างหลัง ตรงที่เอนชาร์จนะครับ ผมก็ได้เตรียมไว้ให้ที่นอน นะส่วนด้านบนนี้เป็นกล่องเปล่านะครับกล่องเปล่าไม่มีอะไรนะ ของส่วนมากจะอยู่ชั้นล่างนะครับผม โอเคนี่ก็คือส่วนด้านบนนะครับ ก็เอาไว้ให้สำหรับใครอยากจะแต่งเติมอะไรเพิ่มก็ไปแต่งกันเอานะ ส่วนด้านล่างชั้น2นะ อันนี้คือชั้น2อันนี้ก็คือทำเล่นๆไปอย่างนั้นนะฮะ <laughs> นะมันเป็นไว้ตั้งโชว์เฉยๆนะครับ แล้วก็ของชั้น2นะฮะกล่องนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อนะครับ พวกอุปกรณ์ ผลไม้รางรถไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้ใส่ไว้ในกล่องแล้วนะครับ <coughs> ส่วนนี้เป็นพวกไม้ อันนี้จะเป็นธนูพวกอาวุธ อันนี้ก็เป็นดาบนะครับดาบ แล้วนี่ก็เป็นขวาน ส่วนนี้ก็เป็นชุดนะ ส่วนนี้ก็เป็นแบบธรรมดานะครับผมธรรมดามากๆเห็นได้ว่าเป็น64หมดเลยนะครับผม ก็ได้เตรียม ทำเอาไว้ให้เยอะๆเลย โอเคเราไปดูชั้นสุดท้ายนะครับชั้นล่างสุดชั้นแรกเลย ลงไปนะก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับ แค่เตรียมพื้นที่ไว้ให้ทุกคนไว้สำหรับเล่นกันนะครับ นะผมก็เตรียมเตานะเตรียมเตาไว้สำหรับ ย่าง อะไรทุกคนอยากจะทำอะไรก็ทำไปนะฮะ แต่นี้ก็เป็นถ่านนะครับผม หนึ่งอุปกรณ์64หมดเลยนะครับ ผมทำให้เป็น64หมด นี่ชุด มันกำลังจะสว่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะฮะ <laughs> ผมทำเต็มที่ได้แค่นี้แหละนะครับผมหน้าต่างผมก็เอาประตูทำนะฮะ จึงเป็นอะไรที่แหวกแนว ไม่ธรรมดา <laughs> แล้วก็กล่องนี้ก็จะเป็นของที่ผมเริ่มทำแรกๆนะครับ แล้วก็เตรียมที่ซ่อมชุดซ่อมอะไรก็ซ่อมไปนะ โอเคเราไปดูหน้าบ้านนิดนึง หน้าบ้านก็ไม่มีอะไรนะครับหน้าบ้านก็ธรรมดาอย่างเงี้ยครับ3ชั้น หลังใหญ่นะฮะหลังใหญ่พอสมควร นะครับ ส่วนแบบภายนอกเนี่ยผมจะปล่อยทิ้งไว้ให้ทุกคนไว้แต่งเติมแล้วก็เอาไว้ผจญภัยกัน นี่ก็ประมาณนี้ <laughs> ทำเต็มที่ได้แค่นี้แหละคนเดียว นะครับ จะไปทำอะไรมากก็ไม่ได้นะผมก็ทำสุดความสามารถแค่นี้นะครับ โอเค เราเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะฮะ โอเคนะครับ ปั๊บปั๊บ โอเคนะครับเดี๋ยว ผมจะตัดไปนะครับ เก็บคลิปนี้จะเป็นการแจกแมป Minecraft นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ Minecraft PE นะไม่ใช่ Minecraft PC <laughs> นะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วก็ วิธีการลงแมปลงยังไงเดี๋ยวจะไปสอนกันเลยโอเค ออกจากเกมนะฮะเดี๋ยวผมจะขอลบนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการ บีบอัดไฟแบบตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับผมจะลบตัวนี้ทิ้ง อันนี้คือไม่มีแมปนะไม่มีแมปเลยนะครับ และทีนี้เราออกจากเกมนะครับผม ทีนี้ ผมยังไม่โหลดแมปมา เดี๋ยวไปโหลดแมปก่อนครับโหลดแมป เดี๋ยวจะสอนว่าเราจะเอาไปติดตั้งยังไงทำยังไงนะ ทีนี้ เดี๋ยวผมเข้านี่ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง Bookmark เอาชีวิตรอด แจกแมปเอาชีวิตรอดนะฮะ ปุ๊บ ลิงก์มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมจะให้ลิงก์แบบนี้ไป พอเข้ามาในหน้าลิงก์นี้ปุ๊บแล้วก็กดบริเวณสีเขียวตรงนี้เลยกดปุ๊บ มันก็จะเด้งให้เราโหลดเราก็กดเฉพาะ <coughs> โหลดธรรมดา ปั๊บ มันโหลดอยู่นะ โอเคผมจะออกจาก Google นะครับ Google เสร็จยังครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับรอ นะแล้วก็โหลดมาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการลงแมปนะลงยังไงนะครับ เสร็จยังเอ่ย ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้ว แป๊บหนึ่งนะ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ปิด Wi-Fi นะครับผม โอเคทีนี้ File Explorer นะครับเตรียมพร้อมไว้เลยใช้ File Explorer ตัวเดียวนี่แหละนะครับ ปุ๊บเข้าไป โอเค ไปตรงที่ดาวน์โหลดนะครับอันนี้ผมทำหน้าจอเอียงนะลายเวลาอัดหน้าจอมันจะได้เต็มจอนะครับปุ๊บ เราจะนี่อันนี้เราทำการก๊อปไฟล์มาแล้วใช่ไหม เราก็ทำการแตกไฟล์นะครับ แตกธรรมดานี่แหละผมไม่ได้ใส่รหัสอะไรหรอกบีบอัดไฟล์แบบธรรมดานะ ก็คือแตกปุ๊บออกมาใช่ไหม เราเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นไฟล์อย่างนี้นะฮะนี่จะเป็นไฟล์อย่างนี้ ปุ๊บเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่กดค้างไปอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะกดไม่ใช่ ให้เรากดเข้าไปแล้วนะแล้วก็กดค้าง คลิกเลือกแล้วเราก็ กดคัดลอกหรืออะไรก็ได้ฮะกดคัดลอก ปุ๊บ ให้เราไปที่ Minecraft นะครับปุ๊บ จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะกดเข้าไปอีกทีหนึ่งให้เราไปที่ Minecraft MIN นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวออกตรงนี้ก่อน มันจะเขียนว่า Minecraft WORLDS ก็คือตรงนี้นะฮะกดเข้าไปครับแล้วเราก็กดตกลงวางลงไป ปั๊บเรียบร้อยใช่ไหม นะเดี๋ยวเราไปดู Minecraft นะครับ เราก็เข้าไปดูตรงนี้นะครับที่ผมบอกให้ลงไปเมื่อกี้นี่มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับผมเข้ามาอยู่ในนี้แล้ว <coughs> โอเค โอเคครับผม นะนี่ก็เป็นวิธีการลงแมปง่ายๆนะครับ โหลดแมปใครมาของใครมาก็ลงอย่างนี้แหละครับดูดีๆนะครับถ้าใครไม่เข้าใจ โอเคผมจะเข้า Minecraft ทีหนึ่ง นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแมปเอาชีวิตรอดนะกดเข้าไป ปั๊บแล้วเราก็จะเข้ามาอย่างนี้ ง่ายๆนะครับผม <laughs> เมื่อกี้เห็นได้ว่าผมลบแมปไปแล้วก็โหลดมาแล้วก็เอามาลงง่ายๆนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแจกแมป Minecraft ส่วน เวอร์ชันหน้าเวอร์ชันต่อไปว่าผมจะทำแจกแมปแบบไหนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมเย้